อ่าสวัสดีค่ะ เอ่อ เดี๋ยววันนี้พลอยจะพลอยจะมาแชร์ประสบการณ์ของพลอยที่ทำเด็กหลอดแก้วหรือว่า อิกซี่ ให้ฟังคร่าวๆคร่าวๆนะคะ จะเห็นได้ว่าสองประมาณสองอาทิตย์ที่ผ่านมาพลอยแทบไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นเลยดีกว่า ไม่ได้เล่น TikTok เลย ถ้าพลอยอยากโพสต์อะไรพลอยเข้ามาโพสต์ แต่ไม่เข้าไปดูอะไร เพราะว่าพลอย อยู่ในช่วงที่ต้องดูแลตัวเองอย่างมาก ซึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็มันก็ดูแลตัวเองมาอยู่แล้วนะ แต่วันนี้พลอยจะมาพูดเรื่องช่วงสำคัญของการกระตุ้นไข่ว่าพลอยทำอะไรบ้าง แต่พลอยจะบอกคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ละเอียด ก็ทัก หลังไมค์มาหาพลอย เดี๋ยวพลอยจะได้ไลฟ์สดเลย จะได้พูดให้ฟังยาวๆเนาะ คือจริงๆวันนี้พลอยจะมาบอกว่า อ่า เดี๋ยวให้ดูยานะ นี่คือยาที่พลอยใช้ทั้งหมด อันนี้จะมีสองกล่อง ถ้าเป็นตัวนี้จะมีสองกล่อง ตัวนี้จะเป็นตัว ที่ฉีด ให้ไข่สุกไข่ตกนะคะ วันสุดท้าย แต่ไอตัวนี้มันก็ไล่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 ฉีดกันมา อันนี้เป็นยากระตุ้นไข่ ก็ใช้เวลา ทั้งหมดในการกระตุ้นเนี่ย ประมาณสิบ เริ่มเริ่มฉีดตั้งแต่วันที่สอง สิ้นสุดวันวันที่สิบสาม ก็สิบสองวันประมาณนี้ ผลที่ได้ก็คือล้มเหลวนะคะพลอยไม่ประสบความสำเร็จนะคะ คือตอนนี้เอาจริงๆพลอยยังเศร้ามากๆอยู่นะคะ เพราะว่า คือรายละเอียดมันมันเยอะนะคะ แต่สรุปสั้นๆก็คือไข่ของพลอยไม่มีนิวเคลียส นิวเคลียสก็คือไม่มีไข่แดง มีแต่เซลล์พี่เลี้ยงไข่กลมๆ แต่ไม่มีไข่แดงข้างใน นั่นหมายความว่า คือศูนย์เปล่าที่ทำมาศูนย์เปล่า แล้วพลอยก็ รู้สึกเสียใจมากๆ ก็ท้อเลยแหละ เอาไงดีวะ ร้องไห้นี่ไม่ต้องพูดถึง คือร้องหลายรอบมาก รวมถึงแฟนด้วย แฟนน่าสงสารมาก คือร้อง ร้องไห้หลายครั้งมาก แล้วก็ มัน มันเป็นเรื่องที่แย่สำหรับเรา เพราะว่า อะไรที่เขาว่าดีเรากินหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ของจะบอกว่าเพจครูก้อยเนี่ย ไม่ไม่มีอะไรเลยนะ ที่พลอยไม่ได้สั่งพลอยสั่งมา กินหมดนะคะ หลังจากที่คิดทบทวนทั้งคืนแล้วคุณหมอก็โทรมาคุยพลอยก็เลยตัดสินใจว่า พลอยจะสู้ต่อ ขอกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ คือตอนนี้พลอยเศร้ามากพลอยแย่มาก ถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่ และกำลังสู้แบบพลอยอะค่ะ ก็ทักพลอยมาได้เลยนะ มาแชร์ประสบการณ์กัน